จบข่าวขอรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครโรงพักพันดาว ภาพยนตร์เกาหลีชุด Good Doctor คู่ซี้เป็นคุณหมอเป็นรายการต่อไปค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สลาพังนาติมันเยยะ ไม่ควรดูหมิ่นรายได้ของตน ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ค่ะ เจ้าหน้าที่ทางการสิงคโปร์เผยว่าคุณภาพอากาศที่ย่ำแย่ลง เนื่องจากเกิดเหตุไฟป่าในอินโดนีเซีย เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ โดยทำให้เกิดหมอกควันแผ่ปกคลุมสิงคโปร์ไปด้วย คุณภาพอากาศในภาคกลางและภาคตะวันออกของสิงคโปร์สูงกว่า 100 และเป็นระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เราลากันไปพร้อมภาพนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ